การออกรายงานเป็นหน้าที่ ให้หัวหน้านั้นออกรายงานมาดูว่าพนักงานคนไหนมีเวลาเข้าออกไม่สมบูรณ์หรือว่า Timesheet ยังไม่ได้อนุมัติครับ แล้วก็เป็นหน้าที่เอาไว้ดู OT ด้วยว่า OT ของคนไหนเนี่ยยังไม่ได้อนุมัติเช่นกันครับ ขั้นตอนการใช้งานเมนู Report นะครับ ให้เรากดที่ขีด2ขีดมุมบนซ้ายได้เลยครับ และให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า Report อยู่ครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ ในหน้านี้เนี่ยหัวหน้าจะใช้ในส่วนของ Manager Report นะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Overtime Comparing Report by Employee นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเลือก Work Group ครับ ว่าจะออก Report เป็น Work Group ไหน กดเข้าไปได้เลยครับ ฟิลเตอร์ผมก็เลือกเป็นหน่วยงานครับ ส่วน Department ก็เป็นกิจการสินค้าพิเศษ 2 นะครับ ติ๊ก Sub Dept ทุกครั้งนะครับ From Date ก็คือจะออกรายงานจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างผมเลือกเป็นวันที่ 16 จนถึง 31 นะครับ เราสามารถออก report เป็นรายบุคคลได้โดยใส่รหัสพนักงาน หรือว่า ชื่อนามสกุลได้เลยครับ พอเสร็จแล้วให้เรากด CSV ครับ พอกดแล้วจะหมุนอยู่นะครับ โอเค มาในเมนูถัดไปนะครับ ก็คือ Overtime Comparing Reprocess by Department นะครับ ในหน้านี้ให้เราเลือก Work Group ครับว่าจะเลือกเป็น Work Group ไหน Filter ผมก็เลือกเป็นหน่วยงานนะครับ กิจการสินค้าพิเศษ 2 เหมือนเดิม แล้วให้เรามาเลือกวันที่ครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเลือกได้แค่วันเดียวนะครับ อย่างผมเลือกเป็นวันที่ 20 ละกัน แล้วกด CSV ได้เลยครับ เมื่อเรากด CSV ไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะหมุนอยู่สักแป๊บหนึ่งครับ เพื่อที่จะดึงไฟล์ออกมา แต่ว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราดึงมาแล้วไม่ออกใช่ไหมครับ จะมีไอคอนอยู่มุมบนขวานะครับ ข้างๆรูปดาวนะครับ จะมีบอกว่ามันเป็นตัวบล็อกนะครับ ให้เราไปกด away ก่อน เราถึงจะสามารถ โหลดใหม่ได้นะครับ แล้วจะออกมาเป็นไฟล์ โอเคครับ ในหน้าของรายงาน by employee นะครับ ก็จะมีบอกรหัสพนักงาน ชื่อนามสกุล แล้วก็เป็นพนักงานประเภทไหนอยู่หน่วยงานไหนนะครับ ออกวันที่เท่าไหนถึงเท่าไหนครับ ผมออกวันที่ 19 ถึง 20 แล้วก็จะบอกว่าครึ่งวันแรกครึ่งวันหลังเนี่ยเขาทำอะไรนะครับ อย่างคนแรกก็คือ ครึ่งวันแรกก็ทำงาน ครึ่งวันหลังก็ทำงานนะครับ และให้เรามาดูที่ Shift Code นะครับ ก็คือกะการทำงานของเขาครับว่าเป็นกะประเภทไหน มีเวลาเข้าและเวลาออกไหมนะครับ ตรง Time Sheet Status ก็จะรอดำเนินการอยู่ครับ แต่ก็คือยังไม่ได้อนุมัติ ส่วน Time Sheet อันหลังนะครับ ก็จะเป็นชื่อคนที่สามารถอนุมัติได้ครับ ตรง Payable Status ก็ยังไม่ได้อนุมัติเหมือนกันครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นชื่อของคนที่อนุมัติได้เหมือนกันครับ และด้านหลังก็จะมี OT ต่างๆนะครับ อย่างอันแรกก็คือ OT 1.5 เท่า ก่อนเริ่มงาน Plan นะครับ อันที่ 2 คือ OT Status 3 คือ Actual นะครับ Plan ก็คือการวางแผน OT ไว้ว่าจะให้เขาทำกี่ชั่วโมงนะครับ Status คือยอมรับเราอนุมัติแล้ว Actual ก็คือหัวหน้างานเขาเนี่ยจ่ายไปกี่ชั่วโมง หรือว่าเขามาทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น OT ประเภทต่างๆ ที่อยู่ใน All Time นะครับ โอเคนะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ by department กันบ้างนะครับ หลักๆก็จะคือจะเหมือนกันนะครับ ที่จะแตกต่างกันก็คือวันที่เนี่ยจะมีอยู่วันเดียวก็คือวันที่เราเลือกนะครับ ผมเลือกมาเป็นวันที่ 20 นะครับ แล้วก็ตรง Time Sheet Status กับ Payable Status นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะไม่มีบอกชื่อคนที่สามารถอนุมัติได้นะครับ